ค่ะรัสเซียมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องจับตาหลังจากที่เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใหญ่ค่ะผู้นำฝ่ายค้านรัสเซียมีอาการที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างกระทันหันหลายฝ่ายเนี่ยก็ประเมินบอกว่าอาจจะเกิดจากการวางยาพิษหรือเปล่าแต่ยังไม่ได้มีใครออกมายืนยันหลังจากนั้นไม่นานผู้นำฝ่ายค้านรัสเซียคนนี้ถูกนำตัวไปรักษาตัวที่ประเทศเยอรมนีล่าสุดมีแถลงการการรักษาจากโรงพยาบาลที่ทำการรักษาเขาแล้วนะคะนั่นก็คือโรงพยาบาลชาริเต้โรงพยาบาลชาริเต้ออกแถลงการคุณผู้ชมบอกว่านาวานีผู้นำฝ่ายค้านรัสเซียนะคะอาจจะได้รับสารพิษจนทำให้มีอาการเกิดขึ้นจนทำต้องเข้าตามรักษาตัวที่โรงพยาบาลยาที่ว่านี้นะคะเขาเรียกว่าสารสื่อประสาทชนิดโคลีนค่ะโรงพยาบาลยังอธิบายในแถลงการด้วยคุณผู้ชมบอกว่านาวานีตอนนี้ถ้าไปดูอาการเนี่ยอยู่ในอาการโคม่านะคะอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อาการค่อนข้างสาหัสแต่ว่ายังไม่ได้มีอันตรายอย่างฉับพลันต่อชีวิตนะคะแล้วก็อธิบายต่อเนื่องไปถึงสารในกลุ่มโคลีนที่ว่านี้ที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นสารประกอบในส่วนของยาพิษเนี่ยนะคะถูกใช้อย่างกว้างขวางค่ะยาตัวนี้ใช้ในการบำบัดโรคสมองเสื่อมโรคอัลไซเมอร์แล้วก็เป็นสารที่พบเยอะเลยในยาฆ่าแมลงและอาวุธเคมีทำลายประสาทไม่ว่าจะเป็นซารินแล้วก็โนวิช็อกนะคะถูกใช้ในความพยายามลอบสังหารก่อนหน้านี้ที่ยังจำกันได้มีสายลับรัสเซียคนหนึ่งเซอร์เกย์สรีพอลนะคะก็ถูกลอบสังหารจากสารนี้เหมือนกันนะคะก็เลยเขาตั้งข้อสังเกตตอนนี้เนี่ยนะคะก็คงต้องไปตรวจสอบมากกว่านี้แต่ล่าสุดหมอออกมาบอกเลยว่าน่าจะเป็นการวางยาพิษ